ถึงแม้เราไม่เห็นข้างในเราเห็นที่นี่แหละ
เมื่อกี้เราก็เห็นข้างนอกอยู่
เหมือนที่นี่เลย เห็นอยู่เห็นอยู่ ตอนนี้ พี่หยกได้พาเดินอีกแล้วพาเดินไปวัดโพเหรอ จากที่นี่ไปแค่7 นาทีแค่7 นาทีเอง
จะเลยจะเกยก็เกินนิดนึง
เอาอีกแล้ว
ก็มันไม่คุ้มค่านั่งรถอ่ะมันเอาลองคิดดูเอาถ้านั่ง
เมื่อกี้บอกว่า ถ้านั่งรถนี่2 นาที
2 นาทีเองอ่ะ
แล้วบอกบัวฟองบอกว่า แค่2 นาทีเองอยู่ข้างหลังนี่เองว่ะพอแบบนั่งรถอะนะ2 นาทีถ้าเดินอะประมาณ7 นาทีขึ้นไป
แต่ก็เขาก็เดินเยอะอ่ะไม่ใช่จะเดินคนเดียวซะหน่อย ดูดิคนเยอะเดินเยอะขนาดนั้นอ่ะ
เอา2 ถุงหรือว่าถุงเดียว
สองนี่ก็คนละถุงอ่ะ
ใช่เหรอ
จอดข้างบนก็ได้
เอาถอดไงก็ได้ ถอดรองเท้าใส่ถุง เอา ค่ะ เราเข้ามาที่วัดโพแล้วนะคะ ว้าว พระพุทธรูปนอน
ใช่
พระเจ้านอน ใหญ่มากองค์ใหญ่มากเหมือนที่ไหนของพม่านะจะมีพระเจ้านอนแบบเนี้ย
โอ้ย นั่นไงที่
เมืองเก่าเนี่ยแหละ
เช่าแท่จีไงที่เราไปไง
เราไม่เคยไป
ไปดิลืมอะไรเนี่ยงานแท่จีเช่าแท่จีอ่ะ
ไม่มันจะมีอีกที่หนึ่งที่เป็นสีเหลืองแบบเนี้ยสีเหลืองอะไร
ก็ที่นั่นก็สีเหลืองนี่ ลืมแล้วเหรอไปยังอ่ะ
สีขาวไม่ใช่เหรอ
สีเหลืองพาที่ไหนเขาทาสีขาวเนี่ย สีเหลือง
ก็ที่อันนั้นเขาทาสีขาวนี่นอนอ่ะ
เดี๋ยวไปดูรูปก็ได้ ใช่
ไม่รู้อะจำไม่ได้ นี่นะคะได้เข้ามา เราไปขอพรของนู้นแล้วกัน อันเนี้ยเรื่องเล่าเมื่อกี้เราไปฟังดูอ่ะ อัน ยักษ์มันจะมียักษ์อันที่วัดโพนกับวัดอันอรุณอะ เขาแบบว่าติดหนี้กันอะเมื่อกี้เราฟังดูแล้วเอ้ยเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยติดหนี้อันยักษ์ที่วัดอรุณนี่นะคะเอ้ยวัดโพนี่นะคะ ยักษ์ ติดหนี้แล้วก็เขาก็แบบว่า มีต่อยตีกันแบบเนี้ยเขาก็แบบเหมือนไม่ถูกกันนะเนาะ เราได้ยินมาแล้วค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเมื่อก่อนก็น่าจะแบบมีปัญหากันแบบหนักหนักเลยแหละ แต่ว่าเรื่องเล่าเนาะเขาก็เล่าแบบ ปากต่อปากมันก็มีหลายแบบอะได้ฟังดูแล้วมันคักดี ที่มาของคำว่าวัดที่ไทยนะคะสวยงาม สง่ามากเลยนะคะแล้วก็มีบุญวาสนาที่ได้มากราบไหว้เนาะก็ได้นำ ไปฝากพี่ FC ด้วย FC ฝั่งเชียงตุงบ้าง FC ฝั่งที่ไหนบ้างเผื่อใครยังไม่เคยมาแบบนี้ได้เห็นผ่านคลิปบัวฟองก็ได้บุญด้วยกันโอเคตกน้ำท่วมเลย ว้าว ไปได้ไหม เรือเขาออกไหมออกนะ ถามดู กำลังจะเดินทางกันต่อด้วยท่าเรือนะคะ อุ้ย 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 ว้าย ใจหนูใจลง ปึ๊บปึ๊บไปไงอ่ะอ๋อ เสียว โอเคค่ะ คนละ5 บาทนะคะ โว้ย โอเคไปเลยไปเลย
ฝนจะตกแล้ว
ยกเยกยกเยกไหนไว้เลย อุ้ยฝนจะตก เราอยู่กันที่ท่าเรือท่าเต็นท์หรือเปล่า
เต็นท์ใช่
ท่าเต็นท์นะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปกันที่วัดอรุณนะคะนั่งเรือดูสิยกเยกยกเยกเพราะว่า ฝนจะตกค่ะแล้วก็น้ำขึ้นเยอะมากเลยอะ
นี่คือแม่น้ำอะไรรู้ไหม
แม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่
แม่น้ำเจ้าพระยา ไม่มาสักทีนะคะแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่ไงป้าตรง
เรือกำลังจะออกนะคะคน ค่าเรือคนละ5 บาท ว้าวอโลวิวหลักล้านเลยนะเนี่ยสวยงามมาก นี่ค่ะเขาจะโค้งเนาะ ถ้าเมื่อกี้เราก็ว่าเราจะไปนั่งเรือที่ท่าช้างนะคะแต่ว่า มันไกลนิดนึงต้องนั่งตุ๊กๆไปอ่ะก็เลยมานั่งที่นี่นะคะเดินมาเองเนาะ แม่น้ำเจ้าพระยานะคะโอ้ น่ากลัวกว่าทะเลอ่ะ แต่เราพูดอะไรไม่ได้เงียบๆโอเคค่ะนี่นะคะอุ้ย ฝนจะตกเอ้ยแต่ว่าสว่างแล้วนะ ท้องฟ้าสว่างแล้วนะ อ๋อ โอ้ทางนี้จะตกหนักเลยอ่ะ นี่จะลงแล้วถึงแล้วค่ะเป้าหมายของเรานะคะถึงแล้วแต่ว่าดีนะเมื่อกี้เหมือนฝนจะตกนะ แต่ตอนนี้สว่างแล้วตรงนี้ ว้าวแล้วคนลงเยอะเลย ท่าเรือวัดอรุณ ว้าวต่างชาติหรือว่าจีน หรือว่าสาวๆแบบเนี้ยเนาะเขา ใส่ชุดไทยเต็มเลยเราขอไปแปลงร่างก่อนละกัน ไหนๆแล้วก็มาถึงแล้ว ค่ะ ตรงนี้ ว้าว แปลงร่าง ชุดละเท่าไหร่คะพี่
300 บาท
อ๋อ
ทำผมไปด้วยนะคะ
โอเค สีครีมมีไหมคะ
ให้เอา คอมสีครีมแต่ว่าพี่อยากได้ผ้าถุงที่ทองกันนี้ใช่ไหม
มันเหมาะไหมมันมีหลายสีนะสีอื่นไม่มี
แต่ว่าเราดำอะเราสี พี่สามารถแมทได้นะคะพี่แต่ผ้าถุงที่มาอ่อนกว่านี้มีแค่ไหนพี่เข้าไปดูก่อนไหม
เข้าไปดูข้างในก่อนไหม
แปลงร่างแล้วนะคะเป็นไงบ้าง ไม่เมื่อกี้เราน่าจะปล่อยผมแล้วก็ทำใส่แบบนั้นนะคนอื่นปล่อยผมสวยนะ แต่ว่าพอแบบเขาลูบผมให้อ่ะไม่ใช่ตัวเองทำอ่ะมันก็เลยดูไม่ค่อยมั่นใจเลย <laughs> ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะ นี่เราเลือกชุดสีครีมนะเหมือนเราเคยใส่นะสีเนี้ยแล้วตอนร้องเพลงอ่ะเนี่ยเหมือนกันเลยแต่อันนั้นเป็นสีเทา ใช่เหมือนแบบเราเคยใส่ โอเคนะ เป็นไงสวยไหม แต่ว่าก็คุ้มอยู่300มาตามมาเราใส่
พาไปชมวัดใช่ไหม
ใช่โอ้ยเหยียบ ว้าว ที่มาของคำว่าวัดอรุณนะคะตอนนี้นี่ ต้องใส่ชุดไทยมาชมนะคะเพราะว่าต่างชาติเขาแบบตอนนี้นะเขาเริ่มแบบใส่ชุดไทยไม่ใช่เกาหลีจีนอะไรเงี้ยถ้าเขามาเที่ยววัดอรุณนะเขาจะใส่ชุดไทยเพราะว่ามันดังมาจากคลิปคลิปหนึ่งอ่ะ แล้วก็เรามาก็เราก็ตามด้วย ตามใจพี่ FC พี่ FC บอกว่าให้ใส่ชุดสีครีมเราคิดว่าสีครีมนี่จะทำให้เราสว่างขึ้นสว่างขึ้นไหม <laughs> ถ้าสีอื่นอาจจะทำให้เรา drop ลงนะ เพราะว่าดำไงไม่กล้าใส่ชุดแบบสีสว่างสว่าง สง่างดงามอลังการมากๆค่ะ หมดเพียงเท่านี้ไม่ใช่เนาะเราต้องเดินไปอีกใช่ไหม
ใช่นี่แค่นิดเดียวเนี่ย
โอ้ โห สูงมากเลยอะบันไดสูงมาก แล้วเสื้อเราก็ไปฝากไว้ที่เขา แล้วก็คือเดี๋ยวถ้าเขาบอกว่าไม่เห็นเนี่ยจบเลยนะจะใส่เสื้ออะไรกลับ เอาใจโกงเลย อุ้ย อย่า เราต้องเดินรอบๆใช่ไหมอันนี้ฮะระวังของหาย
ลงได้เลยแล้วก็เราอ้อมนู่นแหละไม่ใช่ที่นี่
มันก็เป็นเหมือน เมื่อกี้เราต้องเดินผ่านทางนี้ไหม
เดินทางนี้ดิเออ
ห้ามนั่ง โอ้สวยงามมาก ดูข้างล่างสิ ไม่เห็นนั่นแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย คนก็เยอะเนาะ มุมเนี้ยถ่ายมุมเนี้ยน่าจะสวย โอ้ดูสิ ถ้าเขาให้เข้านะ ข้างบนก็สามารถเดินได้อะ สูงมาก ท้องฟ้าเริ่มสวยแล้วเมื่อกี้คิดว่าฝนจะตก นี่มุมนี้สวยนะ เขาก็น่าจะเดินรอบๆแบบนี้นะ เดินถ่ายรูป เป็นที่ระลึกจริงเรามาถึงแล้วใส่ชุดไทยด้วยมาถึงประเทศไทยแล้วนะ วันนี้เป็นสาวไทยหนึ่งวันรอดไหมคะ รอดไม่รอดค่ะก็ แต่ว่า ถ้าเราแบบแต่งเองน่าจะรอด อันนี้เขาลูบผมเองไม่ได้เราเดินทั้งวันแล้วก็เหงื่อแตกหน้าก็เยิ้มนะคะก็ อาจจะ สมๆนิดนึง เราจะไปดูเสื้อของเราก่อนเมื่อกี้เราเอาไว้ที่เขาทางนี้ออกได้ไหม
ทั้ง
ออกทางโน้นเนาะ
ใช่
ถ้าไม่เจอไม่เห็นคิดสภาพเราจะเอาเสื้ออะไรใส่เออน่าจะมีเสื้อขายอยู่นะใส่ชุดนี้แหละเที่ยวทั่วไทยเลย สาวๆจีนสวยๆทั้งนั้น สีครีม ไม่ทำให้เราดำนะ สำหรับคนผิวดำอย่างเราใส่ได้ ถ้าใส่สีแบบสีแดงเนี่ย ดับไปเลยอ่ะคิดว่านะแต่ว่าอาจจะสวยก็ได้ใครว่าไม่ได้เนาะบางครั้งอ่ะนี่ กันกับพาดูมุมสวยๆกัน ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนกันอันนี้ชุดละ300เนาะเช่าอ่ะ
这个长得好看。